เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับพวกเรา ChickyNJ
ใช่ใช่
ในวันนี้พวกเราก็จะมาเล่นเกมซ่อนแอบกันนะครับ
ซ่อนแอบซ่อนแอบฮ่า easy easy
กฎกติกาก็มีอยู่ว่าผมจะเป็นคนหาและ NJ เป็นคนซ่อน NJ จะสามารถซ่อนได้แค่ในหมู่บ้านนี้เท่านั้น แต่เพราะหมู่บ้านมันเล็กมากๆเลยอาจจะดูไม่แฟร์เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ NJ จะสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้
โว้โอ้โอ้โอ้
ยกตัวอย่างเช่น
เงย
ส่วนคนหาอย่างผมสิ่งที่ผมต้องทำก็คือการเอาไม้สติ๊กเนี่ยไปตีก้น NJ ให้ได้
เอาล่ะตอนนี้ชิคกี้ก็ไปปิดตาแล้วฉันจะเริ่มหาที่แอบแถวๆนี้ก่อนละกันนะแอบตรงไหนดี ฉันจะเริ่มจากการกลายเป็นวัวก่อนละกัน ไอ้ ไม่ชินเลยว้าวแจ๋วเลยแค่นี้ก็เนียนสุดๆฉันจะยืนอยู่กับเจ้าวัวตัวใหญ่แบบนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นแม่ของฉันเลยยูฮูเนียนสุดๆไปเลย ชิคกี้ฉันพร้อมแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วชิคกี้มาแล้วเฮ้ย
อยู่ไหนกันนะ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยใกล้มากใกล้มากเลย
พวกสัตว์มันเยอะมากเลยน่ะมันเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย NJ แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอคือตัวไหนเนี่ย
ฉันมั่นใจเลยว่ายังไงนายก็ดูออกนายเก่งจะตายใช่ไหมล่ะชิคกี้
เอ๊ะเจ้าไก่นี่มันมองฉันน่ะ
โอ้ย
ใช่หรือเปล่าน่ะ
ใช่หรือเปล่านะ
ฮะน่ะมันเดินหนีฉัน เธอสินะ NJ นี่แน่
นายผิดแล้วชิคกี้
เอา
ฉันเห็นนายเห็นทุกอย่างเลย
เธอเห็นเหรอ
ใช่แล้ว
นั่นหมายความว่าเธอจะต้องอยู่แถวนี้
เอ้ยเอ้ย
อยู่ใกล้ๆสินะ
ออกไปออกไปสิอย่ามายืนตรงนี้เจ้าแกไปไป รีบๆตามหาฉันได้แล้วชิคกี้ฮ่า
โอ้ยนี่มันยากมากเลยอะเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเจ้าวัวตัวนี้กันนะ
เอ้ยเกือบไปเกือบแล้วใช่หรือเปล่านะเฮ้ยเฮ้ย
NJ เธอช่วยใบ้หน่อยสิ
โอ้ย หม้อ
มออย่างนั้นเหรอ
หมายถึงหม้อนะหม้อใช่ใช่ใช่
หรือว่าเธอจะเป็นวัวจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยต้องรีบเนียนแล้วเนียนแล้ว
เธอเป็นวัวตัวนี้หรือเปล่านะ NJ
ว้า ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันไม่ได้เป็นวัวนะไม่ใช่
เอ๊ะเจ้าตัวนี้มันมองหน้าฉัน
เฮ้ยตัวไหนอะ
นี่แน่
หลังฉันเลยโอ้ยไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
อะไอ้เจ้าตัวน้อยนั่นสินะ NJ ฉันเจอเธอแล้วมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะมานี่นะมานี่นะ
อย่าตามมานะอย่าตามมาอย่าตาม บ้าเอ้ยแต่ชิกกี้ดันรู้ซะได้สงสัยจะยังไม่เนียนเอาล่ะฉันต้องตามหาสัตว์ตัวต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวนะ ว้าวนี่เหมาะเหม็งเลย รับรองเลยว่าแบบนี้ไม่มีทางจับได้แน่นอนหมูอยู่เป็นคอก <laughs> โอ๊ยนี่ฉันยังตัวเล็กอยู่เลยเนี่ยแล้วมันจะเนียนยังไงเล่าช่างเถอะชิกกี้ฉันพร้อมแล้ว
โอเคฉันกำลังไปเดี๋ยวนี้แหละ
เง หาไม่เจอแน่นอนโอ้ยนี่อย่าเบียดสิ
เบียดอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้นี้เธอพูดว่าเบียดอย่างนั้นเหรอ NJ
ฮะหูฝาดหรือเปล่าฉันบอกว่าเขียดน่ะแล้วก็ขาฉันแบบว่าแบบว่าขาฉันมันอ้วนขึ้นมันก็เลยเบียดเบียดนะ
เบียดละอ้วนอย่างนั้นเหรอฉันว่าฉันรู้แล้วแหละ
เฮ้ยน่าจะเก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็เบียดละอ้วนมันก็ต้องมีแค่หมูนะเซ่
ฮะ
เฮ้ย NJ เธออยู่ในนี้หรือเปล่า
ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกฉันเป็นปลาต่างหากเล่า
เอ๋ปลาเหรอ
ใช่แล้วฉันน่ะเป็นปลาตัวอ้วนพี่
เธอเป็นปลาเหรอ
ใช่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 นี่ฉันว่ายน้ำอยู่วะจอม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 โอ๊ยเปียกไปหมดเลยดูสิดูสิเห็นฉันหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
จังหวะนี้แหละหนีดีกว่า
แต่ปลามันไม่ได้เบียดกันซะหน่อยนะเธอหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนีก่อนโอ้ยชิคกี้อยู่นั่น
เอ๊ะเดี๋ยวนะฉันเห็นอะไรแวบ
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
ๆหยุดเดี๋ยวนี้นะ NJ อ้าวหรือว่าตาฝาดกันนะ
โอ้ยเกือบไปเอ้ย ยังอยู่เลยเอ้ยแย่แล้วชิคกี้ยังอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
สงสัยจะตาฝาดเดี๋ยวก่อนนะเจ้ากระต่ายตัวนี้หรือเปล่ามันอยู่ในถัง NJ นี่ใช่เธอหรือเปล่า
นั่นไม่ใช่ฉันฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นปลา
ไม่ใช่จริงๆด้วยแฮะ
โอ้ยชิคกี้นายอย่าตีมั่วสิ
โอ้โหโอเคโทษที
เฮ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนดีกว่าเอาล่ะฉันว่าฉันเปลี่ยนเป็นแกะดีกว่ามันจะได้เนียนๆน่ะว้าวตรงนี้แหละแต่ฉันว้าวอย่างเนียนเลยเฮ้ยดูนะชิคกี้นี่นะ โอ้ยมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ
โอ้ยเอาละเอาละทำยังไงดีเอ้ยต้องหาแล้วนี่แหละแม่ของฉันโอเค ลูกแกะกับแม่แกะดูยังไงก็เนียนเนียนนี่แหละโอ้ยทำเนียนก่อนแม่จ๋าไปไหนแม่จ๋าตามด้วยแม่จ๋าแม่จ๋าเฮ้ยแม่จ๋า โอ้ยชิคกี้ตามมาติดๆเลยอะ
เอ๊ะเจ้าแก่ตัวนี้มันดูแปลกๆนะ แม่มันเป็นสีเทาแต่ทำไมมันถึงเป็นสีขาวล่ะ
โอ้ย
หรือว่า นี่แกคือ
สวยแล้วสวยสวยแล้วแม่จ๋าแม่จ๋า
NJ อย่างนั้นเหรอ NJ ฉันเจอแล้วฉันว่าแล้วเชียวจะหนีไปไหนเจ้าแก่น้อยมานี่เดี๋ยวนี้เลยแย
อย่าตามมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย่ บ้าเอ้ยเนียนขนาดนี้ยังจับได้อีกชิคกี้นี่เก่งชะมัดเลยอ่ะ เอาละต่อไปฉันจะแปลงเป็นอะไรดีนะที่ชิคกี้จะจับไม่ได้อ่ะแต่ว่าแปลงเป็นสัตว์ชิคกี้ก็จับได้ทุกทีเลยอ่ะโอ้ยทำยังไงดีนะอ๋อเดี๋ยวนะ เพดานเพดานเหมาะเหม็งเลย นี่แหละ <laughs> จับไม่ได้แน่นอนชิคกี้ฉันพร้อมแล้ว
โอเค
มาเร็วมาเร็ว
ฉันกำลังไปเดี๋ยวนี้แหละ
ฮ่าฮ่า
เธอซ่อนอยู่ตรงไหนเธอใบ้ซะหน่อยสิ
ฉันอยู่ในบ้าน
โอ้ใบ้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ้อใช่แล้ว
อยู่ในบ้านงั้นฉันหาทีละหลังเลยเลยกัน แต่บ้านมันมีเยอะมากเลยนะจะทำยังไงดีนะ
<laughs> ชิคกี้นายหาไม่เจอหรอก
ใบ้อีกหน่อยสิ
ฉันบอกได้เลยว่าเป็นบ้านเดี่ยวๆ
เอ๊ะบ้านเดี่ยวๆอย่างนั้นเหรอ แต่บ้านเดี่ยวมันมีแค่สองหลังเองนะ NJ
ยอมแพ้หรือเปล่ายอมแพ้หรือเปล่า
ถ้าไม่ใช่หลังนั้นก็ต้องเป็นหลังนี้แน่นอนเลยเอาล่ะ NJ
ใช่แล้ว
เธออยู่ในนี้หรือเปล่าฮัลโหล
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย NJ ไม่เห็
มองไม่เห็น
นจะมีเลย NJ
หาเจอหรือเปล่าชิกกี้
หาไม่เจอนะเซ่
อุ๊ยมาอีกรอบก็ไม่เจอ
ฉันดูซ้ำ2รอบแล้วเนี่ย NJ
คนหรือตาถั่วเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
โอ้ยนายนี่นะฉันเห็นนายชัดแจ๋วเลยอ่ะ
หาเห็นฉันอย่างนั้นเหรอบ้าน่ะเธอต้องโกงแน่ๆเลย เอ๊หลังนี้ก็ไม่มีหลังนู้นก็ไม่มีอ๋อฉันยอมแพ้ดีกว่า
เอ้ยยอมแพ้แล้วเหรอ
ใช่ฉันยอมแพ้แล้ว
โอเคฉันจะเฉลยก็ได้ นายมาที่บ้านก่อนหน้านี้สิ
หืมบ้านก่อนหน้านี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นก็ต้องเป็นหลังนี้น่ะสิ
ฉันเห็นนาย
ไหนน่ะ NJ ฉันยังไม่เห็นเธอเลยนะ
มองมาข้างบนสิ
ข้างบนเอ๊ะ ว้าย อะไรเนี่ย
เจอฉันได้แล้วชิคกี้
<laughs> เฮ้ย NJ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจุกจุกเลยเอ้ย
โอ้ยระวังหน่อยสิโอ้โห
โอ้ยฉันก่อไม่แน่นเลยเนี่ย
เธอซ่อนอย่างกับตุ๊กแกน่ะ NJ
แน่นอน
ถือว่าเจ๋งเลย
นายแพ้แล้ว
โถ่เอ้ยโอเคเกือบจะชนะทั้งหมด3รอบอยู่แล้ว
ฉันมันแอบเก่งนี่นะ
โอเครอบนี้ฉันยอมรับเลยว่าเธอซ่อนเจ๋ง
ธรรมดา
แต่ว่ายังไงฉันก็เป็นผู้ชนะนะ NJ เพราะฉันชนะ2แพ้1รวมๆแล้วฉันชนะอยู่ดี
โอ้ยจริงด้วยสิเซ็งเลย
ไว้รอบหน้าเรามาแข่งกันใหม่นะ NJ
ได้เลย
โอเค
เฮ้ยแต่ก่อนที่เราจะไปนี่ฉันมีอะไรจะให้ดู ตอนนี้เป็นฤดูที่เต่ากำลังอพยพมา น้ำเนี่ยน่าเล่นมากเลยนะไปดูกันไหม
เอาสิ
แต่ก่อนอื่นนายต้องแปลงร่างเป็นเต่าก่อนนะนี่ เอ้ยเป็นไง
ว้าว
ฉันกลายเป็นเต่าแล้ว
เจ๋งเลย NJ
แล้วชิกกี้นายพร้อมยัง
โอเคฉันพร้อมแล้ว
โอเคฉันจะลงไปก่อนแล้วนะเอ้ยอะดึบดึบอะดึบดึบอะดึบดึบเอ้ยอะดึบดึบอึบอะดึบดึบอึบ
โถเอ๋ย NJ ทุลักทุเลมากเลย ว้าว
สวยหรือเปล่า
จะว่ายได้คล่องมากเลย NJ
มาแล้ว
โอเคฉันกำลังไป เอาละนะยาฮ
งา
ู ว้าวนี่มันสวยมากเลย
สวยชะมัดเลยอ่ะยู
Oh my god ว้าว
ว้าว ว้าวใต้น้ำนี่สวยจังเลยอ่ะชิคกี้
โลกใต้น้ำเป็นอย่างนี้เองสินะ
นายว่ามันสวยไหมอ่ะชิคกี้
สวยจนอยากไปลุยโลกใต้น้ำเลยแหละ NJ
นั่นสินะ เงอ
เอาแหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ
ใช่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 
ถ้าอยากให้พวกเราเล่นซ่อนแอบกันอีกให้พิมพ์คำว่าซ่อนแอบอีกกันใต้คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับทุกคน
ซ่อนแอบอีกซ่อนแอบอีก
โอเควันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ตอน 4 โมงเย็นเหมือนเดิมนะครับ
ใช่
เอาแหละไว้เจอกันครับทุกคน
ไว้เจอกันไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว้าวสวยจังเลย